ใครที่กำลังจะซื้อจอเสริมเนี่ยดูคลิปนี้ก่อนจะได้ไม่พลาดเพราะจอเสริมทั่วไปก็ทำได้แค่ดูแต่อันเนี้ยมันสามารถ touch screen ได้โอ้โหนี่มันจอหรือมันคือแท็บเล็ตเลยและราคาก็ไม่ได้ต่างจากจอเสริมทั่วไปเลยแต่ว่าระบบ touch screen เนี่ยสามารถใช้ได้กับ Samsung DeX เท่านั้นไปครับพวกเองเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาแกะกล่องจอเสริมที่คนเขารีวิวกันว่าเหมือนกับแท็บเล็ตจาก UPERFECT ของในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์แล้วก็สายการเชื่อมต่อต่างๆแล้วก็มีน็อตยึดกับแขนจับจอมาให้ด้วยการดีไซน์เนี่ยบางเฉียบเหมือนสมุดโน้ตเลยแล้วก็มาพร้อมกับเคสหนังแม่เหล็กอย่างดีคือแบบถ้าลองไม่ใช้กับเคสใช่ไหมเราก็แค่ถอดออกเป็นแม่เหล็กแบบนี้เลยและขนาดหน้าจอก็ให้มา 15.6 นิ้ว ถ้าเทียบกับหน้าจอ 24 นิ้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย ผมว่าก็ใช้ได้โอเคเลย และตัวเคสหนังเนี่ยสามารถเป็น stand ให้เราได้ด้วย สามารถปรับได้ 2 ล็อกนะหรือถ้าใครอยากใช้เป็นจอเสริมคอมพิวเตอร์แบบจริงจังเลย ด้านหลังเขาก็มีรูวีซ่าไว้ยึดกับแขนจับจอไว้ให้ด้วย และจอเนี้ยสามารถนำมาใช้เล่นเกมก็ได้เหมือนกันเพราะให้อัตรา refresh rate มา 60 Hz และความละเอียดภาพอยู่ที่ Full HD และจุดเด่นของหน้าจอตัวนี้ถ้าเชื่อมกับ Samsung DeX นะสามารถใช้งานได้เหมือนแท็บเล็ตเลย จะเอามาเล่นเกม ROV ดูคอนเทนต์อะไรก็เต็มตาสุดๆแต่ไม่แนะนำสำหรับคนที่ใช้ iOS นะ อะไรวะแต่ส่วนตัวผมเอามาใช้ตัดต่องานเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดี ใครที่สนใจจอเสริมตัวนี้กดดูที่ก้านเหลืองได้เลยผมแปะไว้ให้แล้ว ฝากกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วย แล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับจุ๊บ